จีนนะคะไปดูแวดวงของการวิทยาศาสตร์และอวกาศกันบ้างนะคะตอนนี้นะคะที่ญี่ปุ่นค่ะมีการปล่อยจรวดขับดันเพื่อที่จะส่งยานอวกาศขึ้นไปสู่อวกาศนะคะไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยอันไกลโพ้นที่มีระยะทางมากถึง ห้าพันสองร้อย กิโลเมตรค่ะนานหลายสัปดาห์หลังจากที่ยานอวกาศของยุโรปได้สร้างประวัติศาสตร์ลงจอดบนพื้นผิวดาวหางโดยจรวดขับดัน เอช ทู เอ ทะยานออกจากศูนย์อวกาศ
We had a liftoff of the
ทาเนกาชิมะทางตอนใต้ของประเทศเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าตรงกับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้ตามเวลาในประเทศเรานะคะหลังจากที่ญี่ปุ่น
最後についてるエスアールビーエーが、
ต้องเลื่อนปล่อยยานออกไปเนื่องจากว่าสภาพอากาศนั้นไม่เอื้ออำนวย
あ、今、というのが、はやぶさツーです。はい、今、パカッと割れて、
โดยสำนักงานสำรวจอวกาศญี่ปุ่นได้ส่งยานที่มีชื่อว่าฮายาบุสะสองปฏิบัติภารกิจในห้วงอวกาศเป็นเวลาหกปีซึ่งโครงการดังกล่าวก็มีมูลค่ามากถึง
テアリングが分離され
สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเยนหรือว่าราว แปดพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทจะส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์น้อย หนึ่งเก้าเก้าเก้า เจ ยู สาม ในอวกาศอันไกลโพ้นและก็จะมีการระเบิดพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยเพื่อเก็บวัตถุที่ไม่ต้องลมสุริยะและรังสีมานานด้วยก็หวังนะคะว่าจะได้คำตอบเกี่ยวกับต้นกำเนิดของสิ่งที่มีชีวิตบนโลกและจักรวาล มีการคาดการณ์ค่ะว่ายานอวกาศฮายาบุสะสองนั้นจะเดินทางไปถึงดาวเคราะห์น้อย หนึ่งเก้าเก้าเก้า เจ ยู สาม ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็จะใช้เวลาปฏิบัติภารกิจประมาณ สิบแปด เดือนโดยจะส่งหุ่นยนต์ขนาดเล็กหลายตัวศึกษาพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยหากทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีตัวอย่างของดาวเคราะห์น้อยก็จะถูกส่งกลับมายังโลกปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
にひゃくにじゅう。